ก็คือว่าวิธีการเปิดข้อมูลนะครับ ในอดีตเนี่ยภาครัฐเนี่ยเราเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เวลาเราต้องการ Data เนี่ยเราต้องทำจดหมาย ไปทำ MOU เข้าไปเจรจานะครับ MOU ต้องให้ฝ่ายกฎหมายรีวิว 3 เดือน 4 เดือน แก้กลับไปกลับมานะครับ จดหมายส่งไปนะครับ ถึงอธิบดีถึงหัวหน้าหน่วยงานแหงออกมาพิจารณาเป็นระดับขั้นเสียเวลา1เดือนกว่าจะถกกันเสร็จว่าจะให้ได้หรือไม่ได้ ข้อที่ 3 ที่วันนี้จะเบรกก็คือว่าถ้ามีการทำ data sharing policy คือนโยบายในการเปิด Data ทำครั้งเดียว คุยกันให้จบในคณะทำงานครั้งเดียว แล้วพูดไปเลยว่าใน1 table มี field เยอะแยะใช่ไหมครับ Data หลาย field นะครับ field ไหนเปิด Open ได้ field ไหน Open แค่ภายใน field ไหน Open ให้หน่วยงานอื่นได้ ตกลงครั้งเดียวงั้นผู้ปฏิบัติสามารถจะ make decision ตาม policy ที่ประกาศเอาไว้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลับไปถามผู้บริหารอีกรอบหนึ่งนะครับ ลด overhead ในการส่งข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูล MOU ไม่ต้องมีจดหมายนะครับ ก็ตัดสินใจได้เลยโดยแค่ระดับปฏิบัตินะครับ ไม่ต้องขึ้นไปถึงเบอร์หนึ่งของหน่วยงานนะครับ ก็จะลด overhead ในการเปิด Data นี่คือเรื่องที่ 3 นะครับ ที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับ และก็เรื่องที่ 4 ก็คืออย่างที่ผมเล่านะครับ มีการ integrate จากหลายหน่วยงานเข้ามานะครับ สไลด์ที่ท่านเห็นนะครับ สไลด์ที่ท่านเห็นเนี่ยบอกถึงความสำคัญนะครับของ Open Data Day International Open Data Day นะครับ International คือนานาชาติ ทั้งโลกนะครับมีประเทศต่างๆ มากมายที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ วันนี้เนี่ยมีอีเวนท์ที่จัดนะครับ ในวันนี้ 268 อีเวนต์นะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ แล้วก็เนี้ยเป็นการกำหนดขึ้นมานะครับ ทุกปีจะต้องมีวันนี้หนึ่งครั้งนะครับในหนึ่งปี ปีนี้ตรงกับวันที่ 6 มีนานะครับ ความสำคัญของ Open Data ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับนะครับ ประเทศไทยนะครับก็ได้รับการ invited นะครับให้จัดงาน Open Data Day นะครับ International โดยสกรหรือ DGA เนี่ยก็เป็นเจ้าภาพที่จัดมาแล้วหลายปีนะครับ ปีนี้เราก็ทำต่อเนื่องถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็มีการ adapt นะครับ เพื่อให้จัดงานให้ได้นะครับ เรายังให้ความสำคัญรัฐบาลต้องการแสดงความให้ความสำคัญนะครับ ให้ท่านเห็นนะครับ ถัดไปครับ วันนี้อยู่ที่นี่นะฮะก็คือเกสรพลาซ่านะครับ ชั้นที่ 22 วันนี้อีเวนต์นี้อยู่ที่นี่นะครับ ก็ปักหมุดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คนทั้งโลกรู้นะครับว่าเรามีอีเวนท์ที่นี่นะครับ จากเรื่อง Open Data Day และประเทศไทยให้ความสำคัญหน้าถัดไปครับนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ เราเป็นหนึ่งใน 268 อีเวนท์ที่ลงทะเบียน นับถึงวันนี้วันที่ 6 มีนาคมนะครับ นี่คือจำนวนอีเวนต์ทั้งโลกนะครับ ที่มีการจัดไทยแลนด์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หน้าถัดไปครับ นะฮะอย่างที่เรียนแล้วครับจำนวนผู้เสียชีวิตอุบัติเหตุทางถนนนี่คือข้อมูลที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ หน้าถัดไปครับ ท่านคงทราบนะครับปีละ 20,000 คนนะครับ เราเสียชีวิตปีละ 20,000 คนเราฟังดูเยอะนะตัวเลข 20,000 แต่ผมอยากจะไฮไลท์ให้เห็นว่าเยอะเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ ท่านรู้ไหมว่าสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2547 เนี่ย จำนวนคนที่เสียชีวิตจำนวนคนที่บาดเจ็บจำนวนคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยจำนวนคนที่สูญหาย 4 อย่างรวมกัน 26,000 คน แล้วเราเนี่ยเสียชีวิตนะฮะเนี่ย4อย่างรวมกัน 26,000 คนนะครับในขณะที่อุบัติเหตุของเราปีละเฉลี่ยประมาณ 20,000 นะครับบางปีถึง 26,000 แปลว่าเราเกิดอย่างเงี้ยสึนามิอย่างเงี้ยทุกปีเลยนะฮะ แต่เรายังรู้สึกว่าเป็นธรรมดาใช่ไหมครับอยากไฮไลท์ให้เห็นว่าเนี่ย impact ของข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีมหาศาลมากนะครับเทียบกับสึนามิถ้าท่านย้อนความรู้สึกกลับไปท่านคงรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นมหาอุทกภัยนะครับแล้วก็มีความเสียใจมากถัดไปครับ นะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับทางซ้ายมือนะครับเป็น table หลายปีนะครับรวบรวมมานะครับขวามือสุดคอลัมน์ขวามือสุดคือองค์การอนามัยโลกท่านจะเห็นว่าเขา estimate เนี่ยประมาณ 26,000 24,000 22,000 นะครับเขาไม่ได้ estimate ทุกปีนะครับทางซ้ายมือนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นปีนะครับแล้วก็3คอลัมน์แรกนะครับ3คอลัมน์แรก1 2 3เนี่ยมาจาก Data 3 ฐาน